เอาละผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับในเกม FIFA Online 3 นะอยู่กับผมนะครับ RPTH Channel นะวันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านแล้วก็สาวกเกม FIFA Online 3 ทุกคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนแลกเชลพากันจนนะ ก็มันกลับมาอีกแล้วนะฮะกับโปรโมชั่นแลกเซล แลกเซล แลกเชลสะสม cash กับการเปิดลุ้นนักเตะบวก8นะก็มันช่างล่อปู่ล่อย่าเฮ้ยล่อตาล่อใจนะครับผม ผมก็เคยเปิดไปแล้วนะจาก EP ก่อนเนาะ ก็พอสมควรแหละ พอสมควรในที่นี้ก็คือเจ๊งพอสมควรแหละโอเคก็ มันกลับมาให้เราเปิดทั้งทีเราก็ต้องจัดสักหน่อยนะครับครั้งนี้ไม่ต้องเปิดเยอะเหมือนครั้งที่แล้วนะก็1ชุดพอครับ จัดไปครับผม ใบแรกเลยนะฮะกับ CP Base 50 นะครับผมก็ขอสัก 50M แล้วกันสำหรับใบนี้โอเคมา เป็นดีลซี่อ่ะไม่ถึงอ่ะขอ50อ่ะได้40เอง นะครับใบที่2นะครับนักเตะครับปียุโรปเบส3ระดับบวก2ถึงบวก5นะใบนี้ก็น่าจะโอเคหน่อยก็ขอสัก 100M ล้าน มาแสงม่วง หาเปเป้บวก2โอ้โหต่ำกว่าที่คาดไว้เยอะเลยนะ โอเคค่านักเตะปีเบส30บวก5ถึงบวก8นะก็ ขอไม่มากอ่ะขอแค่บวก8พอตัวอะไรก็ได้ขอบวก8หนึ่งสักตัวหนึ่งล้าน มา เขย่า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 บวก8มาหน่อย โอ้โหเป็นบวก7ลามอส อย่างนี้ผมว่าต้องจัดต่อแล้วล่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปดูบวก8กันครับผม ก็เมื่อกี้นะครับเปิดได้บวก7นะผมก็เลยไปซื้อบวก5ในตลาดมาเพื่อเราจะทำการแหกนะครับก็จะชน3ทีออกแล้วเข้าไปตีเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าจะโอเคไหมสำหรับสูตรนี้มันยังจะ work อีกไหม ชน3ทีนะครับแล้วก็ออกนะโอเค ครบแล้วครับออกครับผมเข้าไปตีเลยนะ จะมีบวก8กับเขาไหมมาลามอสขับทองขอหน่อยเถอะ มา ไม่มา อะไรอ่ะ โอ้กูได้บวกอะไรเดี๋ยวเราต้องดูกันนะครับ โอ้มาแค่บวก4เองอ่ะโอ้ถือว่าโอเคเลยแหละสำหรับโปรโมชั่นแลกเชลในครั้งนี้นะก็ เติม150 บาทนะครับก็ได้รับหมดเลยนะรับนักเตะคะปีพิเศษนะครับ best 3บวก2ถึงบวก5เนาะแล้วก็กัปตัน player นะครับ top 50เนาะแล้วก็ นักเตะนะครับ best season นะครับผม top 30แล้วก็ลุ้นบวก5ถึงบวก8เนาะก็แล้วก็เงินอีก 20M นะครับก็ถือว่าโอเคเลยแหละ item ที่ได้มานะ1สิทธิ์ต่อ1 ID นะขั้นไหนที่อยากลองก็ลองดูได้นะครับผมก็ถือว่ามันโอเคเลยแหละเราแลกเชลอย่างเงี้ยเราก็เอา cash ไปทำอย่างอื่นได้นะโอเควันนี้ก็ได้ฝากไว้เท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าผมวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ